ว่าได้กินอยู่
มื้อนี้ทำไมอะค่ะ
มันประชุมห้องได้แล้วอยู่
เฮียหน่อย นัดพวกเรามาทำอะไร พวกเราทำอะไรผิดเนี่ย
เฮาเฮ็ดหยังผิด
สงสัยมีไม่เลียวด้วย
สงสัยมีไม่แซ่ด้วยค่ะ
สงสัยต้องเตรียมวิ่งแล้ว
อะไรคือไม่แซ่
น้องฮักแพงครับ
สวัสดีค่ะพี่
แล้วก็น้อง
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสครับ
พี่ติ๊กนะคะ
ครับ
พี่ติ๊กเตลิดนะจำได้
พี่ได้ไงพ่อสิลูก
แต่
เรียกพี่แหละดีแล้ว
โอ้
ไอคิดไอคิด
พี่จ้าปีค่ะ
หนูยังไง
สิบเจ็ดค่ะ
รุ่นลูกสาว
เออ
พ่อติ๊ก
เออ
อันนี้ต้องปูหลอด
อันนี้อันนี้คุณพ่อหลอดนี่เป็นพ่อครับเป็นพ่อเลย
เออ ปูหลอด
ไอ้งอล่ะ
เออเอิญไอใช่ไอสิบแปดนึง
ไอ้เงาะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
งอมึงสิบแปดนึงบ่งอ
แม่นบ่
พ่อเงาะ
ฝากช่องกับน้องฮักแพงด้วยนะ ช่องพ่อติ๊ก
ฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าพ่อติ๊กฝากช่องอ่าติ๊กเสดิร์ดลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับ
ฝากนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆคนไปกดเข้าไปกดติดตามกด subscribe ค่ะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ
ครับ
สุดท้ายกูได้เป็นขากล่องเลย
เออ
ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าถ้า
ใช่ไหม
FC มาจากน้องฮักแพงนะถ้าพ่อพ่อพ่อขาดอีกหกร้อยคนได้พันหนึ่งนะพัน sub พ่อจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องฮักแพงเลยสองถ้วย
ยี่หลีวะค่ะ
เออพรุ่งนี้เลย
พ่อพ่อแม่แม่คะเขาอย่าลืมเข้าไปกดติดตามพ่อติ๊กนะคะมืออื่นถ้าครบ
ยายจ้า
หนึ่งพัน
พันหนึ่ง
subscribe พ่อติ๊กสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เออไปทางหนังอ่ะพ่อจะกินก๋วยเตี๋ยวรถพ่อจะบอกเอออีหลี
อีหลีวะค่ะ อีหลี
อยากทำเด้อยาก
อืม
ผู้ใดอยากกินก็เราอยากเนาะไอ้เงาะ
ไปเด้เนาะ อืมไอ้ไอ้อยู่หลังกล่องไอ้ได้กินแล้วมั้ง
ลากายา
ว่าเป็นอย่างเอื้อเลี้ยง
ลาลากา
เอาไข่สองถ้วยไหม
เออเอาสมมุติละถ้วย
สองหวยเพื่อน
เออ
ไหม
ไอ้แพทย์กินไรค่ะ
เอาไปเลยกินเลยไปเลยกินเลยลูกกินเลยเออไอ้นี่แหละผัดใส่น้ำอืมอันนี้นั่ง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 เหงือกเป็นบ่
บ่อิ่ม พ่อพ่อแม่แม่คะซอยซอยในเรื่อง
แม่นค่ะ
เงียบเลย
ค่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยว
โชว์โชว์โชว์ค่ะเอาใส่
อ่ะอ่ะลองลองจะทอนนะลูกนั่งเหงือก
เอาหน้ายักษ์ขึ้นมาทอนทอนที่เป็นไวรัล
เออบ่เอาได้ยังอ่ะหมู่บ้านนี่พอลงไปอยู่หมู่บ้าน
เออ
ทอนเป็นไวรัล
ขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึงพอไปเห็นหน้าโซเฟียเลย
กรรม ที่เคยกระทำตัวใจของอาย
โซเฟีย โซเฟีย
ที่เสื้อสมุนออกแตกสลายต้องตรอมใจตายภายเงือกอีนี้
โอ้โซเฟียพันน่ะ
ส่วนนางเงือก
เอาใหม่
โอ
เอาใหม่เลยหันหน้ามาทางพ่อหันหน้ามาทางพ่อ
้ยเนาะ
อุ้ยเฮ็ดเขา
อ่าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
พี่เดียช่วย
หนูตั้งใจให้ดี
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
ส่วนนางเงือกสิขอ
ไม่เอา ขึ้นต้นเลย ขึ้นต้นเลย ขึ้นต้นเลย
เออเอา
ขึ้นต้นใหม่เลย
เริ่มจากยักษ์
น้ำตาพังย้อยไอ้ทิ้งลูกน้อยกับเมียน้อพี่ ถึงหักเขาอยู่กินมานานปี แต่มามือนี้สายแน่นขาดจอยน้องเป็นนางยักษ์อายไล่บ่ฮักมันเจ็ บ่คอย ความฮักเขาสิ้นดินตายอายถอย ความฝันหลุดลอย เมื่ออาย
จากนี้
จากนี้
เอาหนึ่งท่อนนี้เลย
พระอภัย
พระอภัยมันน้องสิขอความทางกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอแค่เงาพระอภัยมานีสิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มี เมื่อขอมีอายจนชั่วชีวีหากอายอีหลีคนไข้ของน้อง
ปรบมือ โอ้เก่งเก่งเก่ง
ปา ด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เก่ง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 
ไอเดียก็ลองมวนเลย
ใคร เดี๋ยว
แต่ว่าได้ว่ามุงดีกว่า
นี่หลานร้องเพลงนี้ได้ปะเป็นจังใดได้ปะ
ดี อ่า ใครใครสอนให้หลบ
เป็นแค่เท่า
ดีขึ้นแล้วไป
เป็นจังได
อ๋อ
สมมติสมมติว่าลองปะ
ฮะ
นี่นี่ยังไม่พอหลอดถาม
แล้วไปหัวใจน้อง
เป็นจังใดดีขึ้นแล้วไป หัวใจน้องลา
บุ้ย
ตั้งแต่วันอาย
สี่นาทีเหรอ
จากมา
ถ่ายคลิป
ไปหาผู้หญิงคนใหม่
คลิปแรกแหกมาค่ะฝากไว้เท่านี้ค่ะแล้ว มื้ออื่นหนูจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกค่ะว่า
โอบเก่าที่เจ้าเคยสม
คลิปแรกได้แล้ว
แกล้งลืมหรือยังจำได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ
ทุกๆอย่างที่พังพลาดไปก็ย้อนหัวใจอายบ่มักดีเอาอีหลาก็ขึ้นเลยบัดนี้
ลงไปแบบไหน
เอา
เฮ้ย
แล้วก็
ตาเดี๋ยวลอง
แล้วก็อีหยังก่อน
ลอง
อะไรอ้ายบ่มักดี
ดีเลย
โอ้ยเขาบ่ฮู้ดอก
ตอนตอนเที่ยวผ้าไหมตอนเที่ยวผ้าไหม
มันคือเพลงอย่าง
เอาเพลงงอไหมเพลงงอไหม
ขึ้นสูงจะกินบักย่อมเดี๋ยวนี้
มันเป็นเพลงอันที่ว่า บอกตามตรง
เออเออบอกตาม
พี่เดียว
ว่า
ตรงเออนี่นะท่อนต่อไป
ก็ต้อง
รู้สึกน้องบอกคือเก่า
ถูกอายทิ้งไปหาเขา
อาย
สิให้คิดจังได้ถามแน่
จัง
อุ้ยพี่เดียวลองมวนอ่ะ
ในมือที่อายบ่อยู่ผู้บ่ชีวิตน้องแย่ สลัดหักน้องแบบบ่แค
สูงบัด
น้องเป็นคนแพ้ น้องเจ็บซ้ำใด
อ่ะต่อเลย
โอ้ถามได้
ขอถามแน่อายสิถอนหัวใจไว้ใจน้ออีก ใจน้องจนฉีกย้อนอายหมดหักความทิมเปลี่ยนไป
เก่งเก่งเออ
เขาทิมอายแล้วแม่นบ่จะมางอให้น้องเห็นใจ โทษเด้อน้องรับบ่ได้ ชาติหน้าเด้ออายจังมาพอกัน
เอียงบัด
บุ้ยพี่เดียวลองมวน
ผู้ชายเรามาในประเทศ
สุดยอดเลย.
พี่ว่าพี่ขึ้นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ม
สวัสดีครีับ
สวัสดีครับมาเลยครับบอยเบิกบาน
ไอ้เบิร์นไอ้เบิร์น
เบิร์นเบิกบอยครับ
ไอ้เบิร์นเบิร์
สวัสดี
ไม่หยังเนี่ย
บอยครับสวัสดีครับ
ครับ
ไม่หยังกันนี่คือหุ่มไทยแท้
เชิดนาน
เขาจะใช้ใช้ของไอ้ไอ้บอยบอกว่ามีคลิปไหมครับเอออันมีอันมีมีสองไหม
อัน
มีมีอยู่สองอยู่ดอนซอยเจ็ด
มันก็ได้เห็นไหมนะหมูเห็นน่ะ
บ่
ไม่ได้ช่องเก่าแหม่
อ๋อช่องเก่า
ช่องเก่าบ่ค่อยได้ลงดอก
เฮ้ยไป
โอ๊ยอาย
อิหยังล่ะ
สิมาตีกองน้ำกองบกหยังกันนี่
เออ
น้องว่าเพราะมันตีดัมมี่นี่แม่มันสิได้เงินดีบ่อาย
อีผากได้เรียกเอ้ยมันสิมาตีลำบอกน้ำมีได้ใส่
เกิดมากี่เลย
ก็อีเมลแล้วพาเฮ็ดแหม
มันบ่แม่นแนวการพนันได้หั่นแม่
เออ
ไปเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
แม่มึงสอนให้เรียนดัมมี่
แม่นแม่อีแม่สอน
โอ้ยบ่ดีดัมมี่
ที่ยัง
ไปหยังล่ะ
สมทิพย์
คือว่าเนี่ย
เลิศวันนี้ค่ะ
เอ อ เออมวนมวนมวนเนาะพอหลอดเนาะ
เหมือนเนาะ
มวนบ่พอ
มวนมวนมวนนางยิ้มเป
มวน
บ่หรอก
ยเปยอยู่
อ่ามึงลูกกูจบยังมากกว่า
มานี่
ลูกกูจบยังมากกว่า
มาฝากช่องพอหลอดมาที่นี่
ฝากนะคะฝาก
เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ถึงสี่หมื่นแล้วอยู่ประมาณร้อยกว่าคน
วิ
<laughs> ถ้าถึงสี่หมื่นเราเลี้ยงอาหารตามสั่ง
เออรับสั่งอ้าว
มื้ออื่นที่ค่ะค่ะ เดี๋ยวต้องคิดการไกลมื้ออื่นคอตีครบพันหนึ่งก็สิได้กินก๋วยเตี๋ยวสอง
เอา พวกติ๊กยังไก่ก็พอ
เออ
มื้อพ่อหลอด
ว่าผมเหลือบ่จักคน
ครบสี่หมื่นก็สิได้กินอาหารตามสั่ง
เอาเอาโอเคพอหลอดฝากเอา
เออ
เหลือหกร้อยคนเลย
นี่ซองน้องครับแพงเหรอ
ให้พ่อหลอดฝากดีกว่าค่ะ
ช่องน้องฮักแพงสิ
อืม
อ่าฝากช่องน้องฮักแพงครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณสามหมื่นแปด
วันคลิปไปนะครับ
อืม
มีคนเบิ่งเสยครับ
อ่า ถ้าถึงสี่หมื่นเมื่อไหร่ เลี้ยงอาหารตามสั่งน้องฮักแพง
ลงคลิปก่อนแป๊บเดียวเลยเมื่อวานพี่สามารถไลฟ์สดได้เลย
อีหลีบ่พอเอาพี่น้องแฟนครับมาแพงอย่าลืมเข้าไปนะ
อ่าครับ
เออ
ขอบคุณ
ครับผมกด
ได้ได้
ค่ะ
ติดตามนะครับ
เลยได้
ผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับ
ช่องคอตีช่องฟ้าใสช่องไอ้เงาะ
ฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับครับสำหรับบอกกันไป
ขอบคุณขอบคุณพี่เงาะนะคะที่เป็นตากล้องวันนี้
ครับไม่เป็นไรครับ
ทีมงานอ่าเขาอาจจะบอกทีมงานจะบอกนิ้ว
ฟ้าใส
มีแต่ช่อง YouTube เลยค่ะ
ฮ ฮะ
มีแต่ช่อง YouTube ฝากช่อง YouTube น้องฟ้าใสนั้นนะคะ ฟ้าใสเราเพชื่อ Official ค่ะ
จ้า ครับ นี่ขึ้นลูกใหม่ ใครสอนให้หลบเสียง
พ่อหลอดค่ะ มีเทคนิคสอนการลดเสียงมีพ่อหลอด แม่ติ๋มแล้วก็พี่ก้อยค่ะ
มาแล้วครับ มีแกงลูกหมูครับ
เออ
แล้วก็มีพี่หมิวที่
อ้วน
ซอยนะคะ
เออ การหลบเสียงต้องมันต้องหลบแต่ละคนมันหลบไม่เหมือนกัน
นี่ค่ะลบ
หลบตามความสามารถ
ค่ะ เสียงของหนูค่ะ
เออ ใช่
อ้วน
พระอภัยมณีใหม่ดิ
พระอภัยมันน้องสิขอ
ตอนตอนตอนนี้นี่ขึ้นขึ้นขึ้น เพิ่มเสียงให้มันดังขึ้นตรงนี้ได้ไหม
พระอภัยมัน
ตอนนี้นี่ขึ้นได้มันดัง ๆขึ้น
นี่มันมันถึงยังไงก่อน
พระอภั
เออ
เออแพ้เทศได้
เอาเขาเข้าใจไง
ถ้าลองก็ได้ตลกสิไปลองแทน
ยังก็แม่
ลองก็ได้นะลองก็ได้ตลกสิไปลองแทนเสียงเลยเป็นนั่นนั่งเหยียบแทน
เป็นอะไรอย่างแค่หมอแม่
แทนลองก็ได้นั่งเหยียบทำเอาเรื่องสองหน้า
อันนี้อันนี้นางเงือกอันนี้ปลาพยูน
ไม่ว่า
ปลาพยูน
นี่มากกว่าติ
ปลาพยูนแต่แต่พวกนี้ไม่ค่อยตายน้ำลึกนะ มันจะเกยตื้น
มันลอยตอนเปิดเช้าไม่ไปตอนเช้าไม่ไปซื้อตอนค่ำ
เดี๋ยว
บรรยากาศครับตอนนี้รอประชุมครับ ประชุมไม่กี่คนนะประชุมจะมีน้องเดีย น้องฮักแพง น้องฟ้าใสอ่าแล้วก็ทีมตลกครับอ่ะครับสำหรับคลิปนี้กับก็ฝากไว้พี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้กับฝากน้อง
ไอ้นี่เขาจองนี่ไอ้
อืม
เฮ็ดคลิป
ลูกสาว
เฮ็ดโปรคลิปกันค่ะ
ฮัทให้พ่อเนี่ยลูก
ไอ้นี่เขาไหม
สวยๆ
ไปวันนี้จริงเช้าหน่อย.